โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเรานะครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวนะครับไปที่เวลา 02:45 เซอร์เบียเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์ครับเซอร์เบียรอบที่แล้วเนี่ยชนะนอร์เวย์มาได้2-1 ใน 120 นาทีนะครับตัวหลักในชุดนี้แน่นอนนำโดยดูซานทาดิชลูก้ามิเลโวเยวิชฟิลิปคอสติชข้างหน้าก็มีทั้งอเล็กซานดรามิโตวิชกับลูก้าโยวิชนะครับฝั่งของสกอตแลนด์เนี่ยรอบที่แล้วดวลจุดโทษเอาชนะอิสราเอลมา5-3 ครับนำโดยอันดูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลครับมีสกอตแม็กโทมิเนจากแมนยูครับที่เหลือมีสจวตอาร์มสตรองโอลิเวอร์เบิร์กลีดกริฟฟิตเป็นตัวทีเด็ดนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันก็คือบอลโลก 2014 รอบคัดเลือกครับปรากฏว่าเซอร์เบียเปิดบ้านชนะไป 2-0 นะครับเกมที่บ้านสกอตแลนด์จบ 0-0 ครับคู่นี้ผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเซอร์เบียชุดนี้ดูแต่ละคนแล้วน่าเชียร์เป็นอย่างยิ่งครับถือว่าจัดจ้านมีตัวตัดสินเกมเยอะกว่านะครับผมยังชอบไปที่เซอร์เบียครับมีโอกาสจะน็อกเบียดชนะสกอตแลนด์ได้ใน 90 นาทีเพื่อไปยูโรรอบสุดท้ายให้เชียร์เซอร์เบียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย